107.75 นะคะคนฟังคะสถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ เช้าวันศุกร์ที่เราเจอกันในเช้าวันนี้สุภาวดีจัดรายการสดจาก Indie Studio แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่นะคะเข้าไปติดตามชมข้อมูลข่าวสารที่เลือกมานำเสนอในเช้าวันนี้นะคะเป็นเช้าวันที่เรายังคงมีข้อมูลนำเสนออย่างต่อเนื่องวันนี้มีข่าวอะไรนำเสนอบ้างไปติดตามฟังแล้วก็ติดตามชม Indy Society หาดใหญ่ในเช้าวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
นายโชตินรินทร์เกิดสมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางปวินริศาเกิดสมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้นำสื่อมวลชนลงพื้นที่เยี่ยมชมทุเรียนพื้นเมืองบ้านต้นปลิงหมู่ที่ 5 ตำบลคลองหลังอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นสวนทุเรียนโบราณของนายประภาสจินดารัตน์เกษตรกรท้องถิ่นผู้สืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้านในการอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนหายากนับชั่วอายุคนพื้นที่สวนแห่งนี้ตั้งอยู่บนโคก7เส้นที่มีลักษณะภูมิประเทศนะคะเป็นเนินเขาดินดีน้ำดีและมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติส่งผลให้ทุเรียนพื้นเมืองเจริญเติบโตได้ดีโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีและก็ปล่อยให้ทุเรียนเติบโตตามธรรมชาติถึงโอกาสนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาบอกว่าทุเรียนพื้นเมืองที่นาหม่อมถือเป็นเสน่ห์เฉพาะถิ่นบางต้นมีอายุกว่า300ปีต้องใช้คนโอบถึง11คนถือเป็นสายพันธุ์ที่ธรรมชาติคัดสรรและก็แต่ละพันธุ์มีรสชาติเฉพาะตัวนะคะเราอยากจะพัฒนาให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงขึ้นเพราะฉะนั้นหากใครมีโอกาสลองไปชิมสักครั้งจะได้สัมผัสถึงความหวานมันหอมและความละมุนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่2ในเช้าวันนี้นะคะนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์มอบหมายให้นายภูดิตชัยมุนีเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดำเนิน งานภายใต้โครงการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มี ที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการตำบลคอหงส์นะคะซึ่งกลุ่ม Caregiver เป็นกลุ่มที่ดูแลสุขภาพผู้ป่วยเรื้อรังติดเตียงได้มีการมอบวัสดุทางการแพทย์แพมเพิร์สให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้โครงการโรงพยาบาล 1,000 เตียงภายใต้เขตเทศบาลเมืองคอหงส์ค่ะ เราจะปิดท้าย Indy Society เช้าวันนี้ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ขอปิดทำการในวันนี้ศุกร์ 11 กรกฎาคมเป็นวันเข้าพรรษาแนะนำให้พี่น้องประชาชนชำระค่าน้ำประปาและทำธุรกรรมผ่านออนไลน์นะคะบริการประปาครบจบในแอปเดียวหรือติดต่อ call center 1662 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันหยุดวันนี้ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ค่ะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา 0816989509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM โทร 074 243 444 081 957 6644
จากรุ่นพ่อบอกต่อสู่รุ่นลูกตัดแว่นสายตาสั้นไป Eye Station ตัดแว่นสายตายาวไป Eye Station ตัดแว่นกรองแสงเราทุกคนก็ไป Eye Station Eye Station หาดใหญ่ร้านตีแว่นยืนหยัดให้บริการตรวจเช็คสายตามายาวนานกว่า 20 ปีมีกรอบแว่นแบรนด์ชั้นนำให้เลือกมากมายในราคากันเองพิเศษสุดวันนี้ตัดแว่นสายตาเริ่มต้นที่590 บาทเท่านั้น Eye Station หาดใหญ่ร้านตีแว่นถนนนิพัฒน์อุทิศ1 074 223 105